ตื่นเต้น
En fait, c'est le Ouest du téléphone.
เธอบังหมดแล้ว
Hi everyone.
ก็สวยอยู่นะเข้าช้าง
เดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
สวัสดีค่ะ พี่ออนพี่น้อย พี่ออนพี่น้อย
Euh...
แกงสีแดงฝรั่งอธิบายให้คนไทยกิน
Eh ben, il t'appelle direct.
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกมีตับนะคะ ร้านอยุธยาก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ
เปิดเปิดเปิดฟ้าหน่อย
กินแล้วกินแล้วไป
โอเคไหมโอเคละ
อร่อย
ผมมีคนชอบกินแหนมด้วยไง อะไร เนี่ยต้นเนี้ยกันเนี่ยมันต่างกันเลยนะ ขายห้องน้ำเหรอ ยังไม่เปิด
น้ำตาลไม่เอา
ทางไปถึงคาเดอร์ เนี่ย สี่ห้า ห้าชั่วโมง